อันนี้เป็น ป่าต้นน้ำ
อือหือ
เป็นตาน้ำเลยครับตรงนี้ไหลออกมา
อืม อืม
แถวนี้จะมีตาน้ำเยอะแยะครับมันก็จะไหลออกมาเรื่อยๆแล้วสุดท้ายก็จะมารวมตัวกันตรงไอ้ลำห้วยข้างล่าง
อ่า อืม อ่า
มันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นจนลงไปแม่น้ำข้างล่างเป็นแม่น้ำแม่แจ่ม ครับเป็นแม่น้ำแม่แจ่ม
อืม
อันนี้เป็นต้นน้ำ
ยังไม่ตาน้ำแล้วยายน้ำอยู่ไหนอ่ะ หิวน้ำอยู่ไหน
<laughs> น้ำนี้ก็จะออกทั้งปีฮะน้ำนี้ออกทั้งปีเลย ครับก็จะออกประมาณนี้จะออกไม่เยอะก็จะออกมาออก
อืม อืม
อ๋ออย่างนี้คือ
มาเรื่อยๆ
ไม่มีแห้งเลยใช่ไหมครับ
ปกติเลยใช่ไหมคะ
ครับไม่มีแห้งนะครับ
โอ้โห
ครับ
ออกประมาณนี้ปกติเลย
อ่าตอนนี้จะเยอะหน่อยแต่ว่าช่วงหน้าแล้งก็จะน้อยหน่อยครับจะน้อยกว่านี้หน่อยตอนนี้ถือว่า
อืม
อืม
เยอะเยอะอยู่
อืม
ครับ
วันนี้น้องทีได้มาดูตาน้ำใช่ไหมครับ
มันก็จะซึมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนกับป่ามันอุ้มน้ำไว้ครับเก็บกลับไว้มันก็ค่อยๆปล่อยมาปล่อยมาเรื่อยๆเป็นป่าต้นน้ำของแท้
อืม
อืม
นู่น
นู่น
ใช่นี่ไงน้ำออกมาเห็นไหมลูกนี่หยดเขาก็หยดออกมา
เนี่ยต้นน้ำของแท้
นี่ไง
อย่างข้างบนก็มีอย่างที่ดอยอ่างกาที่ดอยอินทนนท์นะฮะ
อ่าฮะ
อ่า
อ่า
ที่เป็นต้นน้ำแล้วก็ต้นน้ำเหมือนกันมันก็
ค่ะ อืม
อืม
ออกมาออกมาเหมือนกัน ตาน้ำของแม่แจ่มนี่จะมีเยอะมากครับมีเป็นพันๆที่ฮะ
อืม
อืม
มีเป็นพันที่
คือลักษณะอย่างนี้เลยใช่ไหมทั้งปีอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ ก็ออกทั้งปีทุกๆลำห้วยก็จะมีน้ำแต่ว่าตอนหน้าแล้งก็จะน้อยน้อยอะไรเงี้ยครับช่วงนี้ก็จะเยอะมันออกมาเยอะหน่อย
อืม อ่า อ่า
มันก็จะไหลลงไปลมแม่น้ำแม่แจ่มอยู่ข้างล่าง
อ่าฮะ
แม่น้ำแม่แจ่มก็จะไหลเข้าเขื่อนภูมิพล
อ่าฮะ
เขื่อนภูมิพลนี่ อ่าน้ำแม่แจ่มเนี่ยไหลเข้าเขื่อนภูมิพลสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อนี่ออกฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ครับไหลลงตากครับ
อ๋อ
ไหลเข้าเขื่อนภูมิพลประมาณ
งู
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของน้ำในเขื่อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
จากน้ำแม่แจ่มเนี่ยครับ
อืม
เยอะมาก
นี่ต้นน้ำ แล้วเขื่อนภูมิพลไปไหนลูกแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหม
<laughs>
เอ๊ะใช่ปะวะ